สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัดสายไหมและช่องชัช BKL วันนี้เราคุย กัน ไปเรื่อยดีกว่าครับ หาเรื่องคุย ใครทำงานทำการ ใครมีงานมีการก็ สบายไปนะครับ ไม่เหมือนคนตกงาน บางคนตกงานมันอาจจะบางคนก็ไม่ได้จำเป็นอยากตกงานนะครับ บางทีบริษัทโรงงานหรือ ร้านค้าปิดเนี่ยปิดกิจการ ก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็ต้อง รอหางานไปเรื่อย บางคน มีงานทำนี่บางคนก็ไม่ค่อยอยากจะทำงาน ตื่นเช้ามาก็ขี้เกียจ เวลาเลิกงานก็รีบกลับก่อน ห่วงนู่นห่วงนี่ห่วงเที่ยวห่วงเรื่อยไป ตามภาษา ชีวิตคนนะ คนมันก็ต้อง เลือกที่จะไปแสวงหาความสุขมากกว่าความทุกข์นะครับ ทุกคนนะครับ บางคนขายของทำมาค้าขายก็ขายสักพักหนึ่ง พอไม่ดีก็เลิกทำเปลี่ยนใหม่ก็ไปทำอย่างอื่นก็เลิกทำบางคนเขาก็ไม่คิดจะดึงลูกค้าไว้ก่อนไงดึงลูกค้าให้มันมากให้มันติดติดติด เวลาเราทำอะไรมันจะได้ไม่ต้องเปลี่ยน ของขายไปเรื่อยครับ เราต้องหาลูกค้าก่อนอย่างมุติขายขนมจีบซาลาเปาไม่ใช่วันวันสองวันมันจะมีคนมา ซื้อเราเยอะ เราก็ต้องขายสักเดือนสองเดือนก่อน ให้ลูกค้าคนนู้นคนนี้รู้จักเราติดตลาดเรา ชอบของที่เรา ทำรสชาติ ทุกอย่างครับ มันต้อง เริ่มต้นก่อน มันไม่มีอะไรเราก็มาขายเริ่มต้นปุ๊บเราก็ไปได้เร็ว ก็เหมือนคนขายของออนไลน์ครับ เหมือนกัน ไม่ให้ว่าเริ่มวันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็คนจะมาซื้อเลย มันก็ต้องเริ่ม1 เดือน2 เดือน3 เดือนยันปี ถึงจะมีคนมาซื้อครับ ถ้ายิ่งเราทำงานอยู่กับบ้านด้วยนะ บางคนก็อยากทำงานอยู่กับบ้านใช่ไหมขายของออนไลน์ บางคน ก็เทรด นะ บางคนก็ทำช่องทำนู่นทำนี่อะไรที่มันอยู่บ้านทำงานเดี๋ยวนี้สังเกตในงานที่อยู่บ้านคนอยากจะทำมากกว่า มันไม่ต้องมาวุ่นวายกับใคร ไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรรับผิดชอบแค่ตัวเราเอง ถ้าไปทำงานบริษัทโรงงานร้านค้าร้านอะไรเงี้ยบางทีไปทำงานก็ต้องไปเจอผู้คนที่นิสัยมันก็ต่างกันมันก็มีปัญหากัน ขัดแย้งกัน บางทีบางคนก็ไม่ชอบ ใครจะมาสั่งงานเงี้ยใครก็จะมาจู้จี้งานเราเงี้ยบางคนก็เขาก็ไม่ชอบ บางคนก็นู่นนะครับชอบอิสระ ก็เหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับ งานก็พวกงานขายของออนไลน์อะไรประมาณนั้นนะครับ บางคนก็หนุ่มหน่อยเด็กหน่อย ก็เริ่มจากเรียนมาเริ่มจากมหาลัยก็บางคนก็เป็นนักกีฬาก็เตะบอลทำเป็นอาชีพ บาสเกตบอลสนุกเกอร์ ทำเป็นอาชีพเดี๋ยวนี้สนุกเกอร์มีผู้หญิงนะเป็นแชมป์โลกก็มีนะว่าประเทศเราเนี่ย อายุน้อยก็มีผู้ชายก็มี ฟุตบอลก็เป็นอาชีพหนึ่งก็ได้ ขนาดเปตองยังเป็นอาชีพเลย เยอะแยะงาน มันมีหลากหลาย แต่บางคน เขาคิดแค่จุดแค่คิดแบบ ไม่ได้คิดนาน คิดแค่แบบชั่วคู่ชั่วครั้ง สมัยนี้ถ้าไม่คิดพัฒนาไม่คิดจะหาประสบการณ์หรือค้นหาค้นขวาย เพื่อที่ดูงานนี่ว่าอันไหนมันดีอันไหนมันดีดูข้อมูลดูข้อมูลไปเรื่อยๆที่อันไหนมันดี เราดูที่คนที่มันประสบความสำเร็จแล้วไม่ใช่ว่าไปดูคนที่มันไม่ประสบความสำเร็จ แล้วเราเห็นเขาขายแล้วก็เอาเป็นเยี่ยงอย่างมันก็ไม่ได้ พวกนี้เขาอยู่ไม่ได้นานนะครับเขาก็เดี๋ยวพอเขาทำสักพักหนึ่งเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยเอง นี่นะครับสังคมของเรามัน เกิดเป็นคนมันก็ต้องเลี้ยงดูตัวเองนะครอบครัวเลี้ยงทุกอย่าง พ่อแม่พี่น้อง ญาติพี่น้อง บางคนก็ไม่ได้เลี้ยงครอบครัวเดี๋ยวญาติพี่น้องก็ต้องเลี้ยงด้วยนะ วันนี้ก็ไม่รู้เป็นไรคันๆมันน่าจะแพ้อากาศ ผมแพ้ประจำ <laughs> ก็ให้ทุกคนเลยครับ ก็อย่าไป ท้ออย่าไปถอยนะยิ่งสังคมสมัยนี้ด้วย ยิ่งประชากรมันยิ่งขึ้นมาคนก็ยิ่งแย่งกันทำงานทำงาน เดี๋ยวนี้ครับ เราแทบจะไม่มีงานแล้วเพราะต่างด้าวแย่งงานเราหมดนะ พม่าเขมรลาวเวียดนาม นี่นะครับเอาประชากรเข้ามาประเทศเราเยอะเกินไป มันก็ มาแย่งงานเราไม่พอแถมว่ามาก้าวร้าวมาทำร้ายคนไทยอีกนะบางทีผมเห็นแล้ว ถ้าคนไหนจริงๆคนไหนอยากจะทำงานจริงมันต้องไปพัฒนาฝีมือแรงงานก่อนเรียนรู้เรื่องแรงงานตามด้านนั้นๆก่อน แล้วใคร มีงานตรงไหนว่างแล้วเราค่อยไปดึงเขามาเอาให้มันตรงกับงาน ไม่ใช่ มีอะไรก็เอาเข้ามาเอาเข้ามาโอ้โหจน เราจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่แผ่นดินจะนอนแล้ว แค่ห้องเช่าเนี่ย ที่ไหนที่ไหนก็มีหมดแล้วต่างด้าวแล้วเราแทบจะไม่มีที่อยู่ที่กินที่นอนแล้ว ไม่ว่าขนาดงานในห้างยังมีเลยต่างด้าว จนเดี๋ยวอีกหน่อยลูกหลานเราลำบาก พอต่างด้าวมีลูกหลานนี่ก็จะมาแย่งงานเราต่อ ถ้าเราเรียนไม่สูงนะ เรายิ่งลำบากใหญ่เลย บางคนก็ดีนะเป็นคนไทยเขาก็ไม่อยากได้ต่างด้าวมาทำแล้วเขากลัวมีปัญหาวุ่นวาย บางคนที่ว่าเห็นแก่เงินหน่อยกลัวต้องไปจ้างแพงหน่อยก็เขาก็ไปจ้างต่างด้าวต่างอะไรเงี้ย เวลาพวกนี้เขาทำผิดกฎหมายเขาก็หนีกลับบ้านเขา แต่ส่วนที่ต้องรับไปก็คือคนที่ ไปรับต่างด้าวมาทำงานนะพวกนี้ บางคนก็ไปรับไม่ถูกต้องหนีมั่ง หนีเข้าเมือง มาทางช่องธรรมชาติมั่งบางที นี่นะครับชีวิตคน การทำมาหากินอย่างเดียว คน มันจะหาความสุขได้ยังไงนะเมื่อทำงานอย่างเดียว นอกจากมีเงิน เท่านั้นนะครับ ทำงานแล้วมีเงินขึ้นมาถึงจะ มีความสุข บางคนก็มีเงินอยู่แล้วไม่ต้องทำงานพ่อแม่เขาสร้างมาปู่ย่าตายายเขาสร้างมาแล้ว เห็นไหมครับ มันต่างกันบางคนก็ถูกสร้างมาแล้วมีกิจกรรมกิจการบริษัทห้างร้านโรงงาน ร้านค้าเขามีมาแล้ว บางคนเขาก็ภูมิใจสิ่งที่เขามีนะ ถึงว่ามันจะเป็นแค่เล็กๆน้อยๆมันก็ทำให้เราใช้ชีวิต บั้นปลายได้โดยที่เราไม่ต้องอึดอัดที่จะไป ไขว่คว้าเงินไขว่คว้าทองให้มันมากนะครับ แค่มีเงินพออยู่พอกินมันก็มีความสุขแล้ว แล้วบางคนไม่มีจะกินเลยมันต้องขวนขวายมันต้องอดมันต้องหิว แล้วบางคนมีเงินก็จริงร่ำรวย เงินทองก็จริงอะแต่ว่า มีกินมีอยู่ก็จริงแต่บั้นปลายชีวิตในครอบครัวเขาไม่มีความสุขเนี่ย บางคนครอบครัวก็ทะเลาะกันมีปัญหากัน บางคนมีเงินมีทองแต่ไม่มีเพื่อนจริงใจ มีแต่เพื่อนที่จะ มาดูดเงินดูดทองอย่างเดียวขอเงินขอทองเราอย่างเดียวพวกนี้นะครับ บางทีมันก็มีเงินก็ไม่มีความสุขมาขอยืมขออะไร บางทีเราก็อยากจะให้นะแต่ว่าบางอย่างมันให้แล้วก็เขาก็ไม่คิดจะทำมาหากินอะไรเลย ก็เอาแต่ขอขอขออย่างเดียว วันนี้ ก็รบกวนเพียงแค่นี้นะครับ มาคุยกันสนุกสนานเฉยๆวันนี้จะไม่คุยข่าว คุยข่าวมากๆก็เบื่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ฝากช่องชัดสายไหมและช่องชัช BKL ด้วยนะครับ อะไรผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ทำงานเท่านั้นครับที่จะทำให้เราไม่อดตาย มองดูคนข้างหลังด้วยนะครับ ครอบครัวเรา พ่อแม่เรา ลูกเต้าเรา เมียเรา ญาติพี่น้องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ